โดนนะครับท่านผู้ชม
เลย
ฮะ
เลย
เนี่ย
เดินเลยเปล่า เมื่อกี้ไม่ต้องยิงเลยเดินเลยปลามา
คืออยากจับเอาเลยอะ
น้องเบลอเลย เราก็ปืนไม่ให้
เก็บลงรู นี่ไงครับท่านผู้ชมต้นสวยดูต่อครับ เราเป็นฝูง เราเป็นฝูงเลย นี่ ใกล้เลยจะยิงกันจ่อๆเลย ยิงจ่อๆเลย ยิงกันจ่อๆเลยครับ ยิงกันจ่อๆจ่อๆยิงถูกยากนะ ทุกคนท่านผู้ชมรอยดีนะครับผมท่านผู้ชมโดดป่ะ มาถือ ลอยให้มืดหมดเลยครับท่านผู้ชม คลิปนี้ดูกันยาวๆไปเลยนะครับ ปลานิลใส่สวยๆ นี่ครับ นี่ไงครับโดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดนอีกแล้วครับโดนอีกแล้ว โดน งานมา โดนอีกแล้วลอยดี ป่านกหนองลาน ป๊อบ นี่มายิงปลานกหนองลานนะครับท่านผู้ชม มาแต่เมื่อคืนนะครับ ก็ได้หลายตัวอยู่ น้ำโมโหปลาก็ลอยฝืนก็ขัด
แต่ไม่มาตรฐาน ต้องเขย่าเขย่ากูจะเข้า
ไปดูกันต่อ ก็ ไซส์ประมาณครึ่งโลนะครับท่านผู้ชม ตัวมันครึ่งโลลอยให้มืดหมดเลยนะฮะ
ต้องดันขยับขยับ ใช้ดี ดันขยับขยับหน่อย
ประมาณครึ่งโล ได้นะครับท่านผู้ชม โดน หนึ่งตัว มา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  โอ้โหไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่นะฮะโอเคครับ นี่ครับผม ตัวแล้วครับ ลอยดีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ขึ้นยัง นี่เลยครับ ตัวสวย โดน นี่
ชอบใหญ่
นี่ครับมาอีกหนึ่ง
ใช่ไปแล้วก็ดึงออกมาหน่อยนึง
โอเคครับทำต่อครับ นี่นะครับผม
มันไม่ล็อกกึ๊บไง มันไม่ล็อก
ก็ลอยดีนะครับท่านผู้ชม ไหน
ตัวนี้ตัวนี้
ลอยมาใต้นี่ไง ลอยใต้ต้นไม้เนี่ย มาลุ้นกันต่อ มันก็ลุ้นๆนี่แหละมีเล็กมีใหญ่ ไปลุ้นกันต่อครับท่านผู้ชม หัวให้มุดมุบมุบมับหมดเลยนะ ลอยเป็นฝูงเลยนะครับ ลอยเป็นฝูงเลยท่านผู้ชม วันนี้มายิงปลาเนาะที่หนองลานนะครับ บ่อหนองลานมาแต่เมื่อคืนนะครับ นี่นะครับผม เต็มหมดเลยนะอ้าปากให้มืดหมดเลยนะครับ ก็พอมีผลงานให้ชมนะครับ ยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ พอยิงโดนอยู่ครับใส่ลอยใกล้ๆนี่นะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ อ๋อไม่ถูก ใกล้ๆไม่ถูก ไม่ถูกนะครับไม่ถูก ใกล้ๆไม่โดนนะครับท่านผู้ชม ใกล้ๆไม่โดนนะครับ ทีเมื่อกี้ไม่โดนยิงใกล้เกิน ไม่โดน เอาใหม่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  นะครับผมรอให้เต็มเลยนะครับไม่รู้ยิงตัวถูก ไม่รู้ยิงตัวไหนดี โอ้โหมืดเลยครับ มืดเลยท่านผู้ชม รอให้มืดหมดตัวไม่ใหญ่
โคนหงโคนร่วง มันโคนมันเล็ก
มันก็พอมีตัวใหญ่นะต้องเลือกยิงเอา นี่นะครับ ลอยให้หัวมืดมัดมืด ได้ รอเขานี้เขาไม่ได้วะเขาไหนวะ ขึ้นได้ไหม ขึ้นยัง
ยิงทั้งวันอะ
ไปไหนล่ะ นู่นข้างนอกมันตัวใหญ่นะ โดนอีกแล้ว โดนอีกแล้ว
ไม่ดู เราไม่เป็นป่ะ
<laughs> ตัวไม่ใหญ่ อีกหนึ่งตัว ปลานกหนองราน มันมีตัวใหญ่มีไหนวะนอกนะโอ้ยได้มาขึ้นปืน มันออกแล้วมันออกทางนั้นแหละ โหลเป็นโหลอะ เป็นโหลอะ ออกไปนู่นนอกเหรอตัวใหญ่อะ เบลอเลยอะ โลอะ
ป้าฟังรู้พูดอะ
ตัวใหญ่ด้วย ไปขึ้นปืนยังไม่เสร็จ
ก็ปืนเป็นอะไร
รอยเยอะนะเนี่ย เต็มไปหมด โอ้แล้วตัวเมื่อกี้ตัวใหญ่ เป็นโหลนะตัวเมื่อกี้เนี่ย
ป่านี่เยอะแยะเนอะไปไหนอะ
มีไปไหนแล้วไม่รู้
นี่ตรงรู้เนี่ยหน้าป่าตรงนั้น
เวิร์กได้ขึ้นเต็มเลย
มี
เมื่อกี้มันขึ้นตรงนี้แล้วมันอ้าปากตรงนี้ไป
มันหวายไปเลยพูดไปเลย
นี่นะครับคุณผู้ชม ปลานก
ได้ไหม
ไม่ถูกที นี่นะครับไม่รู้ยิงตัวไหนถูก
แล้วตัวก็ไม่ได้นะ
โอ้
ก็ยังดี
วันนี้คลิปนี้ชมกันยาวๆเลยนะครับ
จะไปเอาง่าย
เราตัวใหญ่ โอ้ยเมื่อกี้ตัวเป็นโหลนะ
โอ้โห มันเลื่อยไป มันไม่ยอมอ้าปาก
ตรงเนี้ยมันอ้าแหละมันไม่ได้ขึ้นปืนไง ถ้าขึ้นปืนนั่นโดน เลื่อยไปไหนชิบ นี่นะครับผม ผลงานก็เยอะอยู่ปลาก็ขึ้นดีโอ้ ลอยให้มืดหมดแล้วจะยิงตัวไหนถูก เลือกยิงก่อน ตัวไหนได้ใหญ่สุด
ได้ป่ะ
น่าใหญ่สุด ตัวไหนใหญ่สุดวะ
โอ้โหแบบนี้
อะไรอย่างมีไส้ติน ที่แฉกโอ้โหมีเลย โดนไหม ไม่ถูก ไม่ถูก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  แดดออกแล้ว
ออกแล้วมันจะเปิดไปได้ไหมเนี่ย
นี่นะครับยังลอยอยู่เยอะอยู่นะครับ
น่าจะเปิด
นี่นะครับผมนี่นะครับนี่นะครับ
แดดออกแล้ว
ลอยเยอะนะครับ จบข่าวแดดออก
แดดจะออกโอ้
นี่นะครับผมลอยเยอะอยู่นะครับ